หลับไหลเคลิบเคลิ้มดีเนาะ ตอนเช้าก็จะสลึมสลือหน่อย การ เข้าใจความสงบนี่ มันอยู่ที่เราศึกษามัน ถ้าเราไม่ศึกษามันเราก็หาไม่เจอนะ เราสังเกตดูตัวเอง ถ้าเราเล่นมากฟุ้งมาก มานั่งมันก็จะฟุ้ง หลับนะ ไม่ค่อยนิ่งนะ เดี๋ยวก็มองคนนั้นเดี๋ยวก็มองคนนี้ เดี๋ยวก็ลืมตาแล้วก็หันซ้ายหันขวาลุกลี้ลุกลนอย่างนี้ เพราะว่าเรา ไม่ค่อยได้ฝึกตัวเอง ส่วนมากเราจะตามใจตัวเองมากกว่า ติดเล่นติด ดูนั่นดูนี่พาจิตเราไปดูนะ อันนั้นจะมานั่งให้มันเกิดความสงบขึ้นมามันก็เป็นเรื่องยากอยู่นะ ยิ่งเราไม่ค่อยได้ตื่นอย่างนี้นะตีสามตีสี่ ตื่นมาก็จะ สลึมสลือนะ ยิ่งมานั่งแล้วก็หลับเลยนะ นั้นต้องอาศัยเวลา ไม่ใช่แค่ เดือนสองเดือนหรือว่าปีสองปีหรอก ฝึกมันทั้งชีวิตนั่นแหละ บางคนอาศัยเวลา30 40 50 ปีนะ ฝึกฝนเนี่ย อันนั้นถ้าไม่ต้องพูดถึงคนที่ไม่ฝึก ก็ปล่อยชีวิตให้มันเป็นไปตามยถากรรมเขาอะ กรรมมุนาวัตติโลโกนะ สัตว์โลกเป็นไปตามกรรมก็นี่แหละ เป็นไปตามสิ่งที่เรา เป็นอยู่นี่แหละนะ เราคุ้นชินกับอะไร เป็นยังไง นั้นต้องรู้จักแก้ไขตัวเอง ถ้ามันง่วงทำยังไงเนี่ย ถ้ามันปวดเนี่ยบางทีเราก็นั่งพลิกไปพลิกมาใช่ไหม ดังนั้น เราต้องอดทนดูมัน มันจะปวดจะง่วงจะฟุ้งต่างๆก็ต้องอดทนศึกษา เราเรียนดูมัน ดูตัวเองเราไม่ต้องดูคนอื่น บอกตัวเอง บอกตัวเองให้ได้นะ เพราะนั้น ไม่ใช่แค่รูปแบบ แต่ว่ามันเป็น สิ่งที่เราเข้าไป เห็นความจริงก็ไปดูความจริงในชีวิตของเรา นั่นการศึกษาธรรมะคือการศึกษาเรื่องของตัวเอง นะไม่ใช่เรื่องของคนอื่น เรื่องของตัวเราเองปัญหาที่ตัวเรา ปัญหาไม่ใช่อยู่ที่คนอื่น ไม่ใช่อยู่ที่ ใครดีไม่ดี ใคร เก่งไม่เก่งไม่เกี่ยว นะอยู่ที่ตัวเรา มั่วหรือไม่มั่ว มั่วหรือไม่มั่วคือว่า เราไปมั่วกับคนอื่นไหม ไปยุ่งกับคนอื่นหรือเปล่า ถ้ามันมั่วกับคนอื่นก็แสดงว่ามันรู้ผิดที่ละ นะไปเพ่งเล็งคนอื่นเขา ไปเปรียบเทียบเทียบเคียง อันนี้ก็ทำให้เรา ไม่เข้าใจในชีวิตนะเพราะว่าเราไปศึกษาคนอื่น ธรรมะเนี่ยต้องเป็นโอปนยิโก เป็นการน้อมเข้ามาสอนตัวเอง ท้าให้มาพิสูจน์ประจักษ์แจ้งด้วยตัวเอง นั้นโอปนยิโกเนี่ยคือเราน้อมเข้ามาสอนตัวเอง มัน ทำอะไรไม่ได้นะ ทำได้อย่างเดียวก็คืออดทนนะฝึกไว้ ท่องไว้คำนี้นะ อดทนอดทน ความอดทนทำคนให้เป็นคนดี อดทนให้ถึงที่ได้ดีทุกคนก็ว่า อดทนให้ถึงที่คือมันเป็นตัว ตบะนะ เป็นตัวตบะเป็นตัวความเพียร เป็นสัมมาวายามะนะ นั้นสัมมาวายามะเนี่ยคือการเพียร ที่มันถูกต้องนะ ไม่ใช่เพียรแบบมั่วๆนะ เพียรมั่วๆเพียรเล่นเพียรเลาะ เพียรกินเพียรนอนอย่างเงี้ย อันนั้นเพียรมั่วๆนะ แต่ถ้าเพียรจริงๆก็คือเพียรในการที่จะละกิเลสออกจากใจเรา นะ เพียรละ กิเลส ที่มีอยู่แล้วไม่ให้มันเกิดขึ้นนะ อย่างที่หนึ่งนะ อย่างที่สองก็เพียร ระวังไม่ให้กิเลสมันเกิดขึ้นอีก ความคุ้นชินเดิมๆใดที่เรามีอยู่แล้ว มันเกิดขึ้นมาอีกอย่างนี้ ก็ต้องเพียร ระวัง อย่างที่สามก็คือเพียรสร้างคุณงามความดี อย่างเราตื่นดึกลุกเช้าอย่างนี้ เป็นการที่เราสร้างคุณงามความดี ฝึกความมีระเบียบ ฝึกความอดทน อย่างพวกเรานี่เขาเรียกว่ามันมีนาฬิกาชีวิตนะ เวลาไหนควร นอน เวลาไหนควรตื่น เวลาไหนควรกิน เวลาไหนควรเล่น มีชีวิตของมัน มีนาฬิกาชีวิตของมันอยู่ อย่างรับประทานอาหารอย่างเงี้ย ช่วงที่กระเพาะคนเรามันย่อยดีที่สุดก็คือช่วง 7 โมงถึง 9 โมงเช้าเนี่ย อันนี้คือช่วงที่ เรา ควรทานอาหาร ไม่ควรปล่อยให้ท้องว่าง นี่คือเราสร้างคุณงามความดีต่างๆขึ้นมา เด็กๆเราก็เขาบอกว่าให้พักผ่อน 6-8 ชั่วโมงใช่ไหม ตามทฤษฎีเขา 6-8 ชั่วโมง นั่นเวลานอนเราก็ ต้องนอน เวลาตื่นเราก็ต้องตื่น ฝึกตื่นนอนให้มันเป็นเวลา ไม่ได้ตื่นนอนตามใจกิเลสเหมือนเดิม ยิ่งเราอยู่คนเดียวยิ่ง ปิดเทอม อะไรอย่างเงี้ยเราก็ยิ่งแบบตามใจตัวเอง อยากนอนเวลาไหนก็นอน อยากกินเวลาไหนก็กิน กินจุบจุบจิบจิบนะ ทำให้เราอ้วนเหมือนหมูนี่นะ มีโทษมากกว่าความดี มีโทษมากกว่าประโยชน์ นั่นเพียรสร้างคุณงามความดีนี่สำคัญ เราไม่มีความดี เราก็ต้องสร้างความดีขึ้นมา จิตเรามันอาสาไหม หรือว่ามัน เห็นแก่ตัว นั้นการทำความดีนี่เราทำได้ทุกที่นะ แม้กระทั่งเข้าห้องน้ำ เราช่วยกันทำความสะอาด ไม่ทิ้งอิเล็กเคขาเอาไว้ ช่วยกันเก็บขยะ เมตตา ต่อกัน พูดคุยกันดีๆ มันก็เป็นการ สร้างคุณงามความดีขึ้นมา มันไม่ใช่ว่าต้องไปเสียเงิน ไม่ใช่ว่าต้อง ไปบวชอย่างเดียวใช่ไหม งั้นเราทำความดีได้ทุกที่ นั้นการสร้างคุณงามความดีนี่เราไม่ต้องเลือกเวลา เลือกสถานที่ ทำได้ทุกที่ ทำได้ทุกเวลา แค่เราตั้งใจขึ้นมาแค่นั้นแหละ ตั้งใจนอน ตั้งใจกิน ตั้งใจสวดมนต์ ตั้งใจเดิน ตั้งใจนั่ง คือเราตั้งใจ ไม่ให้ใจเรามันล้มลุกคลุกคลาน เป็น ไข่จับไข่มาตั้งนี่ ลำบาก มาตั้งไว้บนที่แข็งๆนี่ อันนั้นตั้งใจนี่มันก็คือการตั้ง คุณงามความดีในใจเรา สวดมนต์ยังไงมันจะไพเราะที่สุดเนี่ย เดินยังไงมันจะเงียบนะจะมีสติอยู่ ทานข้าวยังไงมันจะ อยู่กับคำข้าว ไม่ใช่ว่าเราทานไปแล้วก็ คุยกันไปอย่างนี้ แสดงว่าเราไม่ได้ตั้งใจ นี่คือเพียรสร้างคุณงามความดี ข้อที่3นะ ส่วนประการที่4ก็ เพียรรักษาทีนี้นะ รักษาคุณงามความดีนั้นเอาไว้ นั้นการสร้างกับการรักษานี่ การรักษานี่มันจะยาก มันจะยากในเบื้องต้น ถ้ามันยังไม่คุ้นชิน นั้นมีอยู่สองฝั่ง สองฝั่งของความดีกับความไม่ดีนะในใจเรา ฝั่งแรกก็คือเราเพียรละ เพียรละเพียรระวังเพียรละความชั่ว ไม่ให้มันเกิดขึ้นแล้วไม่ให้มันเกิดขึ้นอีก เพียรระวัง นะ เพียรระวังไม่ให้ความชั่วมันเกิดขึ้นในใจเรา ในกายในวาจาเรา ส่วนคู่หลังก็คือเพียร สร้างก็เพียรรักษา เพียรสร้างคุณงามความดีแล้วก็เพียรรักษาเอาไว้ นั้นทั้ง4อย่างก็เรียกว่าเป็น สัมมาวายามะ เป็นความเพียรที่มันถูกต้อง เป็นความเพียรที่มันทำให้ชีวิตเรานั้นมันเจริญนะ นั้นการฝึกฝนนี่มันไม่ใช่เรื่องง่ายหรอก อาจจะง่วงนอนปวดเมื่อย หรือว่ามันไม่ได้ไปเล่นกับเพื่อนนะ เราเห็นเพื่อนขี่ ไปเล่นกันแต่ว่าเราก็ต้องมาบวชมาฝึกฝนกัน แต่ว่าประโยชน์มันได้คนละอย่างกัน ประโยชน์ของการบวชนี่ของการฝึกตนนี่ มันได้เปรียบ ตรงที่ว่ามันเป็นเรื่องทำยาก เป็นเรื่องที่ว่าเราสร้างบุญบารมีให้กับตัวเอง อันนี้มันให้ยากมันทำยาก อย่างเช่นเราให้ทานอย่างเงี้ยเรามีตังเราก็ให้ได้ใช่ไหม ให้สิ่งของ แต่ว่าเรื่องของการฝึกกายฝึกวาจานี่ แม้ว่าคนมีเงินเป็นหมื่นล้านแสนล้าน ก็ทำอย่างพวกเราไม่ได้นะ ให้เขามาตื่นดึกๆมานั่งสมาธิ มา ถอดรองเท้า บิณฑบาตนะ มันทำได้ยาก นะ ทำได้ยาก นั่นแสดงว่าอะไร แสดงว่า ทำความดีอย่างเงี้ยมันดีกว่าการมีเงินเยอะๆ มันดีกว่าการที่เราได้ไปขี่รถเลาะเล่น ข้างนอก มันดีกว่าการที่เราไม่ได้บวชนะ นั่นเขาบอกว่าการได้บวชเนี่ยมันเหมือนกับ เราขัดเกลาตัวเองนั่นแหละเหมือนเราเอาไม้ สมัยก่อนเขาจะก่อไฟนี่เขาไม่มีไฟแช็กเหมือนกับสมัยนี้นะ เขาจะก่อไฟเขาเอาไม้สองอันมาสีกันเอาไม้ไผ่แห้งมาสีกันให้มันเกิดไฟขึ้นมา อันนั้นการมาบวชก็คือ เราเอาไม้ ออกจากน้ำ ถ้าเราวิ่งเล่นอยู่เหมือนกับไม้เปียกน้ำ ไม้แช่น้ำอยู่ จะเอามาสีให้มันเกิดไฟนั้นเป็นเรื่องยาก แต่ถ้าเราได้มาฝึกฝนตัวเองมาขัดเกลา ขัดหูขัดตาเขาเรียก มาขัดเกลาหูขัดเกลาตาให้มันดีๆ ให้ตาได้เห็นดีๆให้หูได้ยินสิ่งที่ มันเป็นประโยชน์เป็นอาจเป็นธรรม มันก็เหมือนกับ เอาไม้ขึ้นมาจากน้ำ พอไม้มันแห้งทีนี้นี่ มันก็เอามาสีกันมันก็เป็นไฟได้ง่าย นะคนเราอยู่ที่การฝึกตัวเอง อย่างบางคนก็ไม่มีโอกาสได้บวชนะ ถ้าโยมบางคนเป็นผู้หญิงอย่างเงี้ย เขาไม่ได้บวชใช่ไหม เขาก็ทำยังไงเขาก็ฝึกตัวเอง ฝึกตัวเอง เขายิ่งต้องฝึกหนักกว่าเรา เพราะนั้นเป็นโอกาสที่ดีของพวกเรา ที่ได้มาฝึกฝนกัน มันอาจจะปวดนะอาจจะเมื่อยอาจจะง่วง แรกๆนี่มันก็จะลำบากอยู่ แต่ว่าความลำบาก ที่เกินทนนี่ มันจะล้อมคนให้ทนทาน ความกดดันมันทำให้ถ่านกลายเป็นเพชร เพชรพลอยทองคำเนี่ยมันมาจาก แร่ถ่านตอนแรก มันอัดตัวกันมันถูกความกดดันถูกความเค้นความเครียด สะสมกันเป็นล้านล้านปีนะ ก็จะได้เพชรมาเม็ดเล็กๆเม็ดหนึ่ง มันเกิดจากความกดดัน แต่ถ้ามันเป็นถ่านหินธรรมดาก็ก้อนถูกๆนะก็ขนถ่านหินไปขายเนี่ยไปทำเชื้อเพลิงผลิตไฟฟ้าอะไรเนี่ย นะ ตันหนึ่งก็ไม่กี่บาท แต่ถ้าพูดถึงเรื่องเพชรทีนี้โอ้โห เม็ดเท่า ขี้ตาแมวเนี่ย ก้อนหนึ่งก็หลายล้าน ต่างกัน นี่คือ มันเกิดจากการกดดัน เกิดจากความกดดันมันก็เลยทำให้ถ่านกลายเป็นเพชร นะคนเราก็เหมือนกัน เราจะเป็นถ่านหรือเป็นเพชร ถ้าเราเลือกที่จะเป็นถ่านมันก็ไม่มีคุณค่า ก็เป็น ขี้เหล้าขี้ยาขี้เลาะไปวันๆ ให้ชาวบ้านเขา พูดนินทาไปวันๆ แต่ถ้าเป็นเพชรทีนี้ มันไม่เกี่ยวกับอายุแล้วทีนี้ นะ มีพระอยู่รูปหนึ่ง ท่าน อายุพรรษาน้อยๆเองนะ แค่7พรรษาแค่นั้นเอง บวชได้7พรรษา ปรากฏว่าท่านมีคุณงามความดีเยอะ แล้วก็ฉลาดเก่ง ทำตัวเป็นเพชรมาตั้งแต่เด็ก พอบวชขึ้นมาปุ๊บนี่ ไม่ว่าทางโลกท่านก็เจริญ พอบวชมาทางธรรมท่านก็เจริญได้รับยศได้รับตำแหน่ง ยัง อายุยังน้อยๆอยู่เลย เป็นเจ้าคุณอายุน้อยที่สุดอายุแค่7พรรษา หมายถึงอายุพรรษาการนะ30กว่าปี34ปี แต่เรา เกิดจากอะไรเกิดจาก เป็นเพชร สมัยก่อนเป็นญาติโยมนี่เก่งมาก เป็นตัวแทนไปแข่งโอลิมปิก นะถ้าจำไม่ผิดก็ไปแข่ง เคมีมั้ง โอลิมปิกโลก ได้เหรียญเงินกลับมาใช่ไหม ได้ทุน King Scholarship ได้ทุนพระราชทานหลวง จบที่เคมบริดจ์ มหาลัยดังๆมหาลัยดังระดับโลกนะ แล้วก็จบป.โทอีก กลับมาก็ทำการทำงาน คือเขาไม่มีเวลาตอนวัยรุ่นนี่ศึกษาเราเรียนตลอด อยู่ในโรงเรียนที่ดี อยู่ในโรงเรียนที่ดีไม่พอตัวเองก็ดีด้วย เขาเอาเวลาจากที่เลาะเล่นไปอ่านหนังสือ เอาเวลาจากที่ ต้องใช้เวลาวัยรุ่นชีวิตของวัยรุ่นเอาไปศึกษาเล่าเรียน นี่เห็นไหม คือมันคนเรานี่มันอยู่ที่ตัวเองอยู่ที่ตั้งใจ ว่าเราจะทำตัวเองให้มันเป็นถ่านหรือเป็นเพชรขึ้นมา ถ้าเราทำตัวเองเป็นถ่านเราก็จะเป็นอย่างที่เราเป็นนี่แหละ อิเล็กเคขระไปวันๆใช้ชีวิตให้มัน หายใจทิ้งไปวันๆไม่ได้ก่อให้เกิดประโยชน์อะไรกับโลก ต้นหญ้ามันยังมีประโยชน์กับพวกเรานะบางที ต้นหญ้ามันยังให้ออกซิเจน ให้กับมนุษย์ให้กับสัตว์ได้ แต่คนที่ไม่ได้มีความตั้งใจไม่ได้ฝึกฝนตัวเองนี่ มีค่าน้อยกว่าต้นหญ้าอีกบางทีกลายไปเป็นภาระของสังคมนะ ทุกวันนี้คน ติดคุกก็เยอะไปดูก็แน่น นะคนเข้าวัดกับคนเข้าคุกนี่ บางทีคนเข้าคุกเยอะกว่าคนเข้าวัดบางที ทั้งๆที่เขาก็ทำลูกกรงอะไรไว้แน่นหนานะ แต่คนก็ยังอุตส่าห์จะเข้าไป แต่ว่าประตูวัดนี่เปิดโล่งไว้ อย่างมากก็ปิดช่วงกลางคืน 3 ทุ่มถึงตี 5 ปิดช่วงนี้บางที เท่านั้นก็เปิด แต่ว่าประตูคุกนี่ปิด 24 ชั่วโมงฮะ ปะนั้นคนก็ยังมุดเข้าไปได้ อยากเข้าไป ไปอย่างนั้นนะ นั่นเพราะอะไร เพราะ เราไม่ได้ตั้งใจ ไม่ได้ฝึกฝนตัวเอง ไม่ได้ พัฒนาตัวเอง นั่นก็ต้องฝึกตัวเองขึ้นมานะมันง่วงก็ปลุกตัวเองให้มันตื่น มันปวดก็ลองนั่งดูมันสิ ไม่ว่านั่งพลิกไปพลิกมาหรอก ให้มันปวดจนขามันสั่น มันจะตายจริงๆก็ค่อยพลิกให้มันนะ ถ้ามันไม่ตายจริงๆก็ไม่พลิกให้มัน ไม่หิวจริงๆก็ไม่ไปกินน้ำนี่ เวลาเราสวดมนต์ นะ ไม่ปวดขี้ปวดเยี่ยวจริงๆก็ไม่ลุกอย่างนี้นะ นั้นตั้งใจ คุณงามความดีก็อยู่ที่เราตั้งใจ นะ นั่นก็ฝากเราเอาไว้ เดี๋ยวเราสวดมนต์ทำวัดกัน